2139 ค่ะ ได้สร้างขึ้นโดยเจ้าเจตบุตรพรหมมินทร์ค่ะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าผู้ครองนครน่านค่ะ วัดภูมินทร์นะคะก็ได้สร้างขึ้นแบบทรงจตุรมุขค่ะ คือมีมุขทั้งสี่ทิศ แล้วก็จะมี3อย่างรวมกันอยู่ในหนึ่งเดียวก็คือ พระวิหาร พระอุโบสถ และพระเจดีย์ค่ะ พระวิหารนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ทางด้านทิศตะวันออกถึงทางด้านทิศตะวันตกค่ะ พระอุโบสถก็จะเริ่มตั้งแต่ทางด้านทิศเหนือถึงทางด้านทิศใต้ค่ะ ส่วนพระเจดีย์ก็จะเป็นแก่นกลางของพระประธานที่โผล่ขึ้นเหนือหลังคาค่ะ พระประธานนะคะมีพระนามว่าพระพุทธมหาพรหมอุดมสักยมุนีค่ะ ซึ่งท่านประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชีที่มีดอกบัวรองรับอยู่ค่ะ พระประธานนะคะก็จะสร้างขึ้นแบบสุโขทัยตอนปลายค่ะ ก็สังเกตได้ที่บ่าของท่านจะใหญ่ เอวของท่านจะเล็ก และก็นิ้วมือของท่านก็จะเรียงยาวไม่เท่ากันค่ะ ชายสังกติก็จะยาวมาถึงพระนาภีหรือสะดือค่ะ เสาทั้งสี่ต้นที่ล้อมรอบด้านในพระประธานมีความหมายถึงอริยสัจสี่จะเป็นลายเทวดาค่ะ เสาทั้ง8ต้นที่ล้อมรอบด้านใน ด้านนอกมีความหมายถึงมรรคแปดก็จะเป็นลายช้างต่างค่ะ และวัดภูมินทร์นะคะได้จารึกลงในธนบัตรใบละ1 บาทค่ะ ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2484 ค่ะ ซึ่งตรงกับสงครามเอเชียบูรพาหรือสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ ตอนแรกนะคะก็ให้ญี่ปุ่นตีพิมพ์ค่ะ แต่ก็ติดต่อกับญี่ปุ่นไม่ได้เพราะติดสงครามค่ะ จึงให้อังกฤษตีพิมพ์ค่ะ แต่อังกฤษก็ตีพิมพ์ไม่สำเร็จค่ะ พอสงครามหมดลงนะคะ จึงให้ญี่ปุ่นตีพิมพ์อีกครั้งค่ะ ญี่ปุ่นจึงเลือกพระอุโบสถของวัดภูมินทร์ทางด้านหน้าค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นวัดพระแก้วค่ะ
ค่ะสำหรับบานประตูทางด้านทิศเหนือนะคะ แกะสลักด้วยไม้สักทองค่ะ หนาประมาณ 3-4 ชั้นค่ะ ก็จะใช้ไม้แผ่นเดียวค่ะ แล้วก็เจาะลึกให้ไปเป็น 3-4 ชั้นค่ะ แกะสลักเป็นลายป่าหิมพานต์ค่ะ ที่วิเศษที่สุดในบานประตูนี้ก็คือหัวเต่าค่ะ สามารถหมุนไปมาได้ค่ะ เป็นลูกเล่นของบานประตูนี้นั่นเองค่ะ ตรงนี้ค่ะ แกะสลักเพื่อแบบ ช่างในสมัยก่อนจะโชว์ความสามารถของเขาค่ะ
แล้วทำยังไงจะให้มันหมุนไปมา
ต้องเปิดกระจกนะคะนี่เขาปิดกระจกไว้ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นเลข9ค่ะในภาษาล้านนาค่ะ เหมือนกับตัว S ในภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะเชิญชมภาพต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ภาพฝาผนังทุกๆด้านนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคัทนกุมารค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน10ชาติของพระพุทธเจ้าค่ะ ด้านนี้เป็นตอนกำเนิดคัทนกุมารค่ะ ก็มีหญิงม่ายผู้หนึ่งนะคะ ชื่อว่านางมโหธาราค่ะ นางก็กระทำแต่ความดีมาโดยตลอดค่ะ พระอินทร์เล็งเห็นความดีของนางนะคะ ก็แปลงกายมาเป็นช้างเผือกค่ะ แล้วก็มาเหยียบย่ำในนาของนางจนเสียหายค่ะ นางเห็นก็ร้องห่มร้องไห้ แล้วก็ไปวักน้ำในรอยเท้าช้างดื่มกินค่ะ ไม่นานนางก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายชื่อว่าคัทนกุมารขึ้นมาค่ะ คัทนกุมารนะคะ เมื่ออายุได้ 14-15 ปี ก็เกิดความสงสัยว่าพ่อของตนเป็นใคร ก็ออกตามหาพ่อตามเมืองต่างๆค่ะ ค่ะภาพฝาผนังทางด้านนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนเมืองน่านในสมัยก่อนค่ะ อย่างเช่นภาพนี้ค่ะ เป็นภาพของผู้หญิงกำลังทอผ้าค่ะ เพราะในสมัยก่อนมีความเชื่อกันว่า ถ้าผู้หญิงคนไหนนะคะ ทอผ้าไม่เป็นก็จะไม่ได้สามีค่ะ ก็คือภาพแรกนะคะ ที่ผู้ชายขึ้นมาบนบ้านของผู้หญิงนะคะ ภาพแรกที่เห็นก็คือต้องเห็นผู้หญิงกำลังทอผ้าอยู่ค่ะ ถึงจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เอามาเป็นภรรยาได้ ค่ะ ค่ะเชิญชมภาพต่อไปเลยค่ะ
ค่ะพัฒนกุมารนะคะได้เดินทางมากับสองเพื่อนสหายก็คือชายไม้ ร้อยกอกับชายเกวียนร้อยเล่มค่ะ ก็เข้ามาถึงเมืองอินทรปัทานครค่ะ ซึ่งแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองก็มีการค้าขายกับฝรั่งมังค่าค่ะ ค่ะสำหรับภาพนี้นะคะก็จะเป็นการเกี่ยวพาราสีของหญิงและชายในสมัยก่อนค่ะ โดยใช้หางตามองกันแล้วก็สูบบุหรี่ขี้โยหรือบุหรี่ชัยโยค่ะ ค่ะคันธกุมารนะคะได้กับสองเพื่อนสหายก็ได้เข้าในป่าลึกค่ะ แล้วก็ได้พบยักษ์ค่ะ จึงต่อสู้กับยักษ์จนยักษ์แพ้ค่ะ ยักษ์จึงมอบไม้เท้าต้นชี้ตายปลายชี้เป็น แล้วก็พิณสามสายให้ค่ะ
คัทนกุมารกับสองสหายนะคะ เดินทางมาจนถึงเมืองขวางธนบุรีค่ะ มาพบกับกลองใบหนึ่งค่ะ ซึ่งก็ได้ยินเสียงกลองนี่ค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่าในกลองนั้นมีอะไร เลยใช้ผ้าขันที่ติดตัวมาค่ะกรีดกลองออกค่ะ แล้วก็พบกับนางกองสีค่ะ ก็เลยตัดถามนางกองสีว่าทำไมถึงมาอยู่ในนี้นะคะ นางกองสีก็เลยบอกว่าพระอินทร์ได้ส่งให้งูฟางหรืองูยักษ์ค่ะ ลงมากินคนจนหมดเมืองเลยค่ะ เนื่องจากเมืองนี้ไม่ได้ปกครองอยู่ในทศพิธราชธรรมค่ะ ค่ะพระอินทร์ก็เลยส่งงูให้มากินคนค่ะคัทนกุมารก็เลยได้ช่วยไว้ค่ะ โดยใช้ไม้เท้าต้นชี้ตายปลายชี้เป็นนะคะ ชี้ให้งูตกลงมาตายค่ะ แล้วก็ใช้พิณสามสายดีดรวบรวมกองกระดูก และใช้ไม้เท้าต้นชี้ตายปลายชี้เป็น ชี้ให้กองกระดูกฟื้นขึ้นมาเป็นคนค่ะ ค่ะ แล้วคัทนกุมารก็ออกตามหาพ่อต่อไป แล้วก็ได้ยกเมืองขวางธนบุรีให้แก่สหายคนแรกคือในไผ่ร้อยกอดูแลค่ะ ค่ะเชิญชมภาพนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับภาพนี้นะคะก็เป็นภาพที่เฉิดโฉมไฉไลยิ่งกว่าใครในปัตภีค่ะ นางนี้โมนาลิซาเมืองน่านค่ะ ค่ะ ซึ่งเธอมีชื่อว่านางสีไวค่ะ เธอกำลังอาบน้ำเสร็จใหม่ ๆ ค่ะ เธอก็จะก้าวผมขึ้นเหนือศีรษะ จะใส่ดอกไม้หอมหรือดอกไม้แห้งค่ะ แล้วก็จะใส่กำไลเงินหรือกำไลทองค่ะ ที่หูนะคะก็จะเป็นแผ่นทองบางๆค่ะ แกะสลักชื่อวันเดือนปีเกิดของตนเองไว้ค่ะ แล้วก็ม้วนยัดใส่ที่ติ่งหูค่ะ ใส่ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ เรียกว่าการระเบิดหูหรือการทำให้รูหูใหญ่ขึ้นค่ะ หรือคล้ายกับประชาชนในสมัยนั้นค่ะ ค่ะเชิญชมบานประตูค่ะ ค่ะสำหรับบานประตูทางด้านทิศตะวันออกนะคะ ก็จะแกะสลักด้วยไม้สักทองค่ะ มีความหนา 3-4 ชั้นเช่นกันค่ะ ก็จะแกะสลักเป็นยักษ์เสี่ยวกังค่ะ ยักษ์ทั้งสองตัวนี้นะคะ จะมีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันค่ะ แต่มีชื่อและหน้าที่เหมือนกันคือเฝ้าป่าหิมพานต์ค่ะ ค่ะสำหรับทางด้านหลังของท่านนะคะ เรียกว่าบุษบกค่ะ ซึ่งให้เอาไว้ให้พระนั่งเทศน์ค่ะ แล้วก็มีความเชื่อนะคะ คนที่มีบุญญาธิการมากๆค่ะ หรือมีบุญมากๆค่ะ ก็จะเห็นพญานาคนอนขดตัวอยู่ในนี้ค่ะ
หนูเคยเห็นไหม
ใช่ค่ะ เป็นความเชื่อบอกต่อๆกันมาค่ะ ค่ะสำหรับเมืองนี้นะคะก็เช่นกันค่ะคัทนกุมารเดินถึงเมืองนี้ค่ะ เมืองนี้ปกครองแบบไม่ยุติธรรมค่ะพระอินทร์เห็นนะคะ ก็ได้เสกนกยักษ์ลงมากินคนในเมืองค่ะ คัทนกุมารก็ได้มาช่วยเมืองนี้ไว้ค่ะ ก็เช่นกันค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นฉาก love scene กับของนางสีไวแล้วก็นางสีดาค่ะ ค่ะคันธกุมารนะคะได้เดินทางมาถึงเมืองจำปานครค่ะ ก็ได้พบสองตายายซึ่งมีหลานชื่อนางสีไวค่ะสองตายายนะคะ จึงเล่าให้ฟังว่าเจ้าเมืองจำปานครได้ไปล่าสัตว์ในป่าค่ะ แล้วก็ได้ไปพบกวางทองค่ะ พอเข้าในป่าลึกนะคะ กวางทองก็แปลงกายมาเป็นยักษ์ค่ะ คิดจะกินเจ้าเมืองจำปานครค่ะ เจ้าเมืองจำปานครจึงร้องขอชีวิต ว่าจะสร้างปราสาทให้ยักษ์หนึ่งหลัง และจะนำคนมาให้กินวันละหนึ่งคนค่ะ รวมทั้งหมด 511 คนค่ะ พอคนหมดนะคะ เจ้าเมืองจำปานครคิดจะไปแทนค่ะ แต่พอบุตรธิดารู้ก็คือนางสีดาค่ะ คิดจะไปตายแทนพ่อจึงเข้าไปอยู่ในปราสาทของยักษ์ค่ะ คันธกุมารกับนางสีไวจึงเข้าไปช่วยค่ะ แล้วก็ช่วยกันทุบหม้อข้าวหม้อแกงของยักษ์จนเสียหายค่ะ สุดท้ายคันธกุมารจึงฆ่ายักษ์จนเสียชีวิตค่ะ คันธกุมารนะคะ จึงขอแหวนจากนางสีดาไว้ดูต่างหน้าค่ะ และนางสีดาจึงขอผ้าคาดแสนคำจากคันธกุมารค่ะ
ค่ะสำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพของนางสีดาค่ะ ซึ่งกำลังสูบบุหรี่ขี้โยหรือบุหรี่ชโยค่ะ บุหรี่นี้นะคะ คนสมัยก่อนก็จะสูบเกี้ยวพาราสีกันค่ะ แล้วก็มีฤทธิ์ไล่ยุงค่ะ ค่ะ พอนางสีดานะคะก็ได้เดินมาถึงเมืองของตนค่ะ ก็ได้เล่าเรื่องของคัทนกุมารทั้งหมดค่ะ ให้พ่อของตนฟังค่ะ ตรงนี้ค่ะ พ่อของตนนะคะก็เลยประกาศบอกว่าถ้าใครตอบผ้าค่าแสนคำได้ค่ะ ก็จะยกเมืองแล้วก็จะยกนางสีดาให้เป็นพระมเหสีค่ะ คัทนกุมารเห็นนะคะ ก็เลยลองมาต่อดูค่ะ ก็ต่อได้ค่ะ คัทนกุมารก็เลยมีพระมเหสีสองคนคือนางสีดาแล้วก็นางสีไวยค่ะ พอไม่นานนะคะก็คลอดบุตรค่ะสองคนคือคัทเนศแล้วก็คัทจันทร์ค่ะ คัทเนศแล้วก็คัทจันทร์นะคะ พอโตขึ้นค่ะ ก็ได้มาต่อสู้กับอสูรกายครึ่งคนครึ่งสัตว์ค่ะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะคัทจันทร์ค่ะ ก็ได้โดนโกงจับพาตัดหัวจนตายค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะโดนโกงจับพาตัดหัวจนตาย เหลือคัทเนศเพียงผู้เดียวค่ะ เชิญชมตอนจบของคัทนกุมารค่ะ
กุมารนะคะที่เดินทางมาถึงเมืองตะกัศิลาค่ะ ก็ได้มาพบพ่อของตนที่เป็นพระอินทร์แปลงกายมาเป็นช้างเผือกค่ะ พ่อของตนจึงมอบงาวิเศษให้ค่ะ งานี้สามารถเหาะเหินลอยอากาศได้ค่ะ คัทนกุมารนะคะ จึงฝากของวิเศษทั้งหมดไว้ที่เจ้าเมืองตะกัศิลาค่ะ ด้วยความโลภมากของเจ้าเมืองตะกัศิลาจึงฆ่าคัทนกุมารค่ะ คทเนศผู้เป็นบุตรเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ จึงมาฆ่าเจ้าเมืองตะกัศิลาหั่นเป็นสามท่อนลงในแม่น้ำของหรือแม่น้ำโขงปัจจุบันค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะก็สอนให้รู้ว่าถึงเราจะมีบุญญาธิการมากแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องตายค่ะ
ค่ะสำหรับภาพนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพที่โด่งดังที่สุดในจังหวัดน่านเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นภาพของปู่ม่านกับย่าม่านค่ะคำว่าม่านแปลว่าพม่า แสดงว่าท่านทั้งสองเป็นชาวพม่านั่นเองค่ะ ค่ะปู่ม่านกับย่าม่านนะคะกำลังบอกรักกันกำลังเกี่ยวพาราสีกันอยู่ค่ะ ค่ะสันนิษฐานนะคะ ว่าภาพนี้วาดโดยหนานบัวผันค่ะ ได้จำลองตัวเองขึ้นมาบอกรักกับหญิงสาวนะคะ ค่ะปู่ม่านก็สักตั้งแต่พุงถึงต้นขาค่ะ เรียกว่าการสักลาวพุงดำค่ะ การสักบ่งบอกถึงฐานะของตนเองค่ะ ว่าถ้าสักมากนะคะ สักรอบต้นขาเลยค่ะ แสดงว่ามีฐานะที่สูงค่ะ นะคะ ถ้ามีแบบฐานะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ก็จะสักเป็นแค่แบบนี้ค่ะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆค่ะ ค่ะรอบร่างกายนะคะ เรียกว่าสักฝางค่ะ สักเพื่อประดับประดาตนเองค่ะ สักเป็นรูปคนวิ่ง แล้วก็ต้นฝางก็จะให้สีแดงนั่นเองค่ะ
อ๋อใช้ต้นฝาง
ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่ออกเหรอคะเวลาอาบน้ำอย่างเงี้ย
อ๋อ มันติดอย่างนั้นนะคะ ค่ะย่าม่านนะคะ ก็จะนุ่งสิ้นที่แหวกข้างหน้าเพื่อให้เดินได้สะดวกค่ะ สิ้นนี้เป็นสิ้นของพม่าค่ะ เรียกว่าสิ้นอุนตยาอาชิ หรือว่าเรียกว่าสิ้นร้อยกระสวยก็ได้ค่ะ ที่หูของย่าม่านก็เหมือนสามัญชนธรรมดาค่ะ คือจะเป็นแผ่นทองแกะสลักวัวเรือปีเกิดของตนเอง แล้วก็เสียบไว้ที่ติ่งหู เรียกว่าการระเบิดหูค่ะ การเกล้าผมนะคะ ขึ้นอยู่กับฐานะของตนเองค่ะ ถ้าเกิดว่ามีฐานะที่สูงก็จะก้าวขึ้นไปสูงอีกยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับภาพนี้นะคะ ค่ะเป็นภาพการขนย้ายงาช้างดำค่ะ เพราะว่าเชื่อกันค่ะ ว่างานนี้ถ้าอยู่ด้วยกันก็จะ เกิดการทะเลาะวิวาทบ้านเมืองจะเป็น กีฬากีรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นะคะ ก็เลยต้องแยกกันค่ะสันนิษฐานว่าอีกงานอยู่ที่ประเทศพม่าค่ะ และอีกงานก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านค่ะสำหรับวัดภูมินทร์นะคะ มีอายุ 400 กว่าปีค่ะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังมีอายุ 100 กว่าปีค่ะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้งหมดนะคะ วาดโดยใช้สีฝุ่นค่ะ แต่ทางด้านนี้นะคะ วาดโดยใช้สีน้ำมันค่ะ วาดโดยช่างชาวไทยลื้อแล้วก็ช่างชาว12ปันนาค่ะสำหรับพวกหนูนะคะ ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าบรรยายขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ